สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเย็นนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ติดตามงานปฏิรูปการอาชีวะ กำชับ ผลิตกำลังคนทันสมัยค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้ได้มีการประชุมร่วมกับผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรือสอศ.ค่ะ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานการปฏิรูปอาชีวศึกษา ในประเด็นหลักที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้กำชับให้เร่งรัดเห็นผลโดยด่วน ซึ่งพบว่าทุกโครงการดำเนินการได้ดีค่ะ โดยเฉพาะในด้านการผลิตและพัฒนากำลังคน เพื่อตอบสนองความต้องการ 10 กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายพบว่าสอศ.มีแผนการผลิตและพัฒนากำลังคนทั้งระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส และปริญญาตรีที่ชัดเจน ซึ่งตนได้ขอให้สอศ.เพิ่มผู้เรียนให้ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยเฉพาะในสาขาที่มีความจำเป็นของประเทศ และให้สอศ.นำเสียงสะท้อนจากผู้ใช้กำลังคนมาปรับปรุงหลักสูตร และการผลิตกำลังคนให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน รวมไปถึงเร่งรณรงค์เพิ่มผู้เรียนในโครงการอาชีวะสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เยาวชน เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนของประเทศ หรืออาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพ เพื่อให้เด็กด้อยโอกาสได้กลับเข้ามาเรียนในระบบ ซึ่งขณะนี้นะคะยังมีที่รองรับนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมโครงการได้อีกมากโดยมุ่งเป้าหมายไปยังผู้เรียนบางกลุ่มบางพื้นที่ ผ่านผู้ใหญ่บ้านกำนันและองค์การบริหารส่วนตำบล ในส่วนของโครงการอาชีวศึกษาทวิภาคีได้มีการเน้นย้ำในเรื่องของการเพิ่มสถานประกอบการที่มีคุณภาพมาตรฐานมาร่วมจัดเพิ่มขึ้น และเร่งเพิ่มจำนวนผู้เรียนในระบบทวิภาคีทั้งในวิทยาลัยของรัฐและเอกชน โดยต้องมีแผนบูรณาการเชื่อมโยงระหว่างการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวะทำให้เกิดความยืดหยุ่นในเรื่องของวิชาชีพ เพิ่มบทบาทภาคเอกชนสถานประกอบการ ให้มาช่วยวางแผนการผลิตและพัฒนาคุณภาพการอาชีวศึกษา เพื่อตอบโจทย์ให้ตรงกับความต้องการที่แท้จริง ซึ่งการดำเนินโครงการอาชีวศึกษาทวิภาคี ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดขั้นตอน และวิธีการดำเนินการของแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษานั้น สอศ.จะต้องทำแผนเพิ่มเป้าหมายผู้เรียนให้เพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงช่วยสนับสนุนแก้ไขและขจัดปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นด้วย สำหรับโครงการศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษาหรือศูนย์ Excellence Center และศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาหรือ CVM ตนได้ขอให้มีการเร่งใช้ประโยชน์จาก Excellence Center และ CVM ทั้งการผลิตนักศึกษา ฝึกอบรมและพัฒนากำลังคนในสาขานั้นๆ ส่วนโครงการเกษตรอัจฉริยะหรือ Smart Farmer ได้มีการปรับปรุงการเรียนการสอนในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีโดยมุ่งเน้นผู้เรียนให้มีความสามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาบริหารจัดการและลดต้นทุนการผลิต ซึ่งตนได้ขอให้มีการพัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่ได้ดำเนินการไว้แล้ว และที่สำคัญได้ฝากให้ทุกคนช่วยกันสร้างภาพลักษณ์อาชีวะให้เป็นที่ต้องการของนักเรียนนักศึกษา โดยเชื่อมโยงกับทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ในการแนะแนวให้เห็นความสำคัญของการเรียนสายอาชีพให้มากยิ่งขึ้น